สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหหน้าตาน่ารักเลยครับนะฮะ ทองหยองเยอะขนาดนี้น่าจะเป็นเท่าแก่เนี้ยแน่ๆเลยนะฮะครับนะสาวน้อยคนนี้มีชื่อว่าน้อง
น้องแก้มค่ะ
น้องแก้มรักมากเป็นคนจังหวัดไหนฮะ
จังหวัดเลยค่ะ
จังหวัดเลยนะไม่ถึงนาที
ไม่ถึงสัก
<laughs> โอเคเจาะแก้มด้วยนะฮะชื่อแก้มก็เจาะแก้มนะครับดูมือก็รู้แล้วว่าวัยล็อกชื่อว่าน้อง
บุ๊คครับ
บุ๊กนะฮะ
เจาะคิ้วครับ
คิ้วนะครับท่านผู้ชมฮะเป็นอย่างชื่อว่าน้องอะไรนะ
เตยครับเตย
อ๋อน้องเตยน้องเตยเจาะอะไร
ดามครับ
ดามพร้อมหรือยังพร้อมแล้วนะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหหน้าตาน่ารักเลยครับนะฮะ ทองหยองเยอะขนาดนี้น่าจะเป็นเท่าแก่เนี้ยแน่ๆเลยนะฮะครับนะสาวน้อยคนนี้มีชื่อว่าน้อง
น้องแก้มค่ะ
น้องแก้มนะฮะครับก็ สมชื่อแก้มจริงๆนะฮะแก้มน่ารักมากเป็นคนจังหวัดไหนฮะ
จังหวัดเลยค่ะ
จังหวัดเลยนะไม่ถึงนาที
ไม่ถึงสัก
<laughs> โอเคนะครับว่ามาหาพี่วันนี้ทำอะไร
เจาะรักยิ้มค่ะ
เจาะแก้มด้วยนะฮะชื่อแก้มก็เจาะแก้มนะครับพร้อมหรือยัง
พร้อม
พร้อมแล้วนะลุยเลยนะโอเค สวยนะ
สวยนะ
ถูกใจไหม
สวยถูกใจ
โอเคฮะนะมองมุมไหนเธอก็สวยครับนะฮะแต่มีสามีแล้วแหละสามีเธอนั่งข้างๆนี่แหละนะไม่ออกกล้องหรอกคนนั้นไม่หล่อไม่หล่อฮะสู้พี่แจ็คไม่ได้นะพี่แจ็คเป็นเกย์ โอเค ขอบคุณมากนะฮะน้องแก้มนะครับมาจากปทุมธานีนะฮะซึ่งมาด้วยใจจริงๆแล้วก็มาเจาะแก้มนะครับวันนี้ก็ได้แก้มสมใจก็รักษาอย่างที่พี่แจ็คบอกนะฮะนะขอบคุณมากๆขอบคุณจากใจฮะทั้งสองคนนะครับนะ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอเคฮะได้ยินเสียงนะโอเค ครับดูมือก็รู้แล้วว่าไวล็อกไวล็อกนะฮะล็อกจริงๆครับนะฮะเราเลื่อนมาเลยครับโอ้โหในหน่วยก้านครับไม่ธรรมดาผอมแห้งแรงน้อย ดูคอก็รู้ฮะนะนี่ฮะส่วนคอเขาก็คือล็อกจริงๆนะครับนะฮะใส่ปลอกคอหมามาใช่ไหมนะฮะเอาคนไหนที่คอมเมนต์ด่ากันก็ด่าไปนะฮะอันนี้ปลอกคอหมาจริงใช่ไหม ไม่ใช่ใช่ไหมอันนี้เป็นแนวฮะแนวล็อกจริงๆนะครับนะมาดูหน้ากันแล้วกันโอ้โหไม่ธรรมดาครับนะ ทั้งหมดก็คือเจาะอย่างเดียวเลยนะฮะชื่อว่าน้องบุ๊กนะฮะที่แปลว่าหนังสือ
บุ๊คครับ ครับ
BOOK นะครับนะ ฝั่งนี้ครับก็มีการขยายหูแล้วก็ใส่หาจิวไม้กางเขนมานะฮะแล้วก็ตัวสี่เหลี่ยมด้านบนนะฮะส่วนตรงนี้ก็จะมีจมูกเจาะมาเหมือนกันนะครับนะแล้วก็คิ้วครับอลังการมากตอนนี้มีอยู่แล้ว3ตัวใช่ไหมฮะเจาะกับพี่แจ็คไปครับวันนั้นนะฮะก็
ครับ
ดูแลได้ดีมาจากไหนนะบุ๊ก
อยุธยาครับ
เด็กอยุธยานะฮะพร้อมจะเจาะหรือยัง
พร้อมครับ
เจาะอะไรนะ
เจาะคิ้วครับ
คิ้วนะครับท่านผู้ชมฮะเป็นอย่างไรฮะตัวที่4ครับ อยากได้ครับนะฮะ ใช่ไหมอุยน้ำตาไหลวะ
โอ้ใช่เลยพี่
ใช่ใช่
มันแบบมันโอ้โห
อันนั้นช่างมันอันนั้นช่างมัน
หมดตัวผมก็ตายเลยพี่
พอจะมีห้องให้นอนก่อนกลับสักห้องหนึ่งป่ะ
คนถ่ายก็กลัวคนเจาะก็กลัวแต่ก็อยากหล่อแหมสุดยอดจริงๆเลยคนนี้
ดีเลยพี่อันเนี้ยสวยจัดเลยครับ
โอเคนะสวยนะ นี่สวยจัดเลยครับไม่ว่าน้องๆจะเจ็บขนาดไหนแต่ว่าพอเจาะออกมาแล้วมันได้ดีอ่ะ
คุ้มค่า
คุ้มค่าคุ้มค่าไงนะฮะที่น้ำตาไหลเพราะว่าปลื้มใจครับหัวเราะ ถูกใจนะ ถูกใจนะ
ถูกใจครับ
โอเคยิ้มหวานๆบ๊ายบาย บอกได้เลยว่าเมื่อกี้นะฮะ คนนี้มือกล้องพี่จะเป็นลมให้ได้เลยใช่ไหมโอ้โหเห็นเลือดนะเห็นเลือดเพื่อนฮะออกมาบอกจะเป็นลมเห็นบอกไอ้กูเห็นเข็มไม่เท่าไหร่นะแต่พอเห็นเลือดกูได้วูบเลยใช่ไหม
หลับตาถ่ายรูป
นะฮะชื่อว่าน้องอะไรนะ
เตยครับเตย
อ๋อน้องเตยเตยหนามคมนั่นเองครับเป็นคนจังหวัด
อยุธยาเหมือนกันครับ
อ๋อเด็กอยุธยานี่เพื่อนกัน
ใช่ครับมาด้วยกันเพื่อนกันเลย
เพื่อนกันเลยใช่ไหม โอ้โหแล้วก็น้องเตยฮะก็เจาะร้านพี่นะฮะน้องบุ๊กก็เจาะร้านพี่วันนี้น้องเตยเจาะอะไร
ดามครับ
ดามพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วนะ อย่าให้เสียชื่อนะน้ำสองแก้วนะน้ำเย็นๆเลยนะสองแก้วนะอย่าให้เสียชื่ออย่าเป็นลมกันแล้วกันพร้อมนะโอเคครับ เป็นไง
เจ็บ
ไม่เจ็บนะโอเคไม่เจ็บบ๊ายบายยิ้ม
บ๊ายบายครับ
ยิ้มบ๊ายบายบ๊ายบาย ขอบคุณมาก